Looking at the table, all I see is weed and wine. Baby, you live in the life, but baby, you ain't living right. Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only here to sin. If even in your garden, you know that you can.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเต็ปในช่อง Teppy channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Survive the Night เฮ้ย Survive the Killer นะครับ โอเคครับก็จะเป็นเกมหนีฆาตกรครับนี่เลยตอนนี้เกมมันจะเริ่มแล้วครับเอาง่ายๆคือเราต้องมีเวลาประมาณต้องรอ5 นาทีนะประตูจะเปิด เราถึงจะออกไปได้นะแล้วระหว่างนั้นก็ต้องหนีพวกฆาตกรด้วยนะครับโอเค ตอนนี้รู้สึกว่าต้องไปโหวต map นะครับ เอา map ไหนดี อันนี้เฮ้ยแล็บอ่ะหมดเลยปาป้าโรนี่พิซซ่า เลีย พิซซ่าลีหาไม่ออกนะครับ อันนี้สุ่มนะครับ ว่าใครจะเป็นฆาตกร จะเป็นใคร คนนี้นะครับ ใครเนี่ยโหเป็น Slender Man นะครับ โอเค เกมเริ่มแล้วมาเราสามารถเก็บของไปด้วยได้นะครับ แล้วเพื่อเราจะได้เงินนะครับ เก็บของเอาไปขายนะครับ เป็นคนขายของเก่าอุ๊ยอุ๊ยเอาไปขาย อันนี้ขายได้ โอ้ อะไรกันเนี่ยทำไมโดนคนแรกกันเนี่ย ผมวิ่งมาเกิด ผมวิ่งมาหาฆาตกรชัดๆเลย ไม่เป็นไรครับ เราเก็บของไปนะวิเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยวิเพื่อนตายเมื่อกี้ เราแอบดีไหมคือมันมีฆาตกรนะครับ ถ้าเราไปช่วยเพื่อนเราก็จะนั้นนะ จะได้เงินแต่เราขอแอบก่อนแล้วกัน เพราะมันได้เงินน้อย มันได้แค่5 บาทเองแอบได้นะเฮ้ยมันมี quest ด้วย collect loot นะครับ อะไรคือ loot อะเหรียญม่วงๆนี่เหรอ14 อันนะครับก็จะได้อะไร อันนี้ช่วย player นะครับ revive player เรายังไม่ช่วยใครเลย ก็คือเราห่วงตัวเองครับ ผมไม่ช่วยใครก่อนนะ เพราะว่าเวลาช่วยมันได้เงินแค่5 บาทเองนะต่อครั้งจำไม่ได้นะเพราะว่าผมก็เคยเล่นเกมนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เล่นนานเลย เป็น Anyone Escape อ๋อคือทุกคนคือแบบว่าต้อง escape แล้วครับ ก็คือหนีละก็คือหนีทางประตูนะครับ แล้วก็แบบเพื่อนก็คนอื่นก็หนีด้วย ผมก็แปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ อุ้ยตายไป2คนแล้วนะครับ แต่เรายังมีชีวิตรอดนะครับคือเกมเนี้ยถ้าโดนฆาตกรฟัน3ครั้งเราก็จะตายนะครับ เราผมแอบก่อนดีกว่าเพราะผมไม่กล้าออกไปเสี่ยงนะเพราะผมไม่ได้เล่นเก่งเกมนี้นะผมไม่ค่อยเก่งอุ้ยตาย3คนแล้วฆาตกรโคตรโหดอะ เหลือเวลาอีก3นาทียังโอเค2นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของดีกว่าอีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว อุ้ยเจอแล้ว อุ้ย quest จะได้อยู่แล้วแต่ของเต็มก่อนนะครับของเต็มแล้ว10เต็ม10นั้นผมก็ไปแอบนะ ผมไม่อยากออกไปนะครับ อุ้ยภาพนี้อุ้ยเสียงใกล้มาก ไอ้เพื่อนบ้า ฆาตกรก็รู้สิเมื่อกี้ไอ้มันเปิดนะครับไอ้ประตูนี้โอเคฆาตกรไม่เห็นดีนะ ฟิวไปนะคะ เพื่อนอย่ามานะเฮ้ยประตูมันเปิดไอ้คือไอ้ที่แอร์เนี่ยมันเปิดแล้วฆาตกรมาเห็นเนี่ยนี่คือซวยไปทั้งเพื่อนเฮ้ยเหลือแค่ผมกับอีกคนนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเกมนี้นะก็คือตอนจะออกอะคือฆาตกรจะสามารถเห็นพวกเราได้ อุ้ยเฮ้ยทำไม เหลือ3คนเหรอทำไมอีก2คนผมมองไม่เห็นอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะถึงแม้ ผมจะแบบ นั้นนะครับคือไม่รอดก็ ไอ้นี่ เข้าห้องก่อนไม่ใช่เข้าห้องเข้าตู้นะครับ เข้าล็อกเกอร์ต้องเรียกเข้าล็อกเกอร์นะ เปล่า มันไม่ขึ้นเห็นเพื่อนนะครับเกม bug ไม่กล้าออกไปเลยอะคือออกไปเสียงมาเลยอะเสียงแบบ คือแบบพอถ้าฆาตกรอยู่ใกล้มันก็จะมีเสียงอะไรแบบไม่รู้นะครับคือตึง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 อะไรก็ไม่รู้เป็นเพลงมัน คล้ายๆเกม เนี่ยมันมีจุดขาวๆนะครับฆาตกรสามารถเห็นได้แต่ว่าถึงแม้จะมีชีวิตเหลือนะครับแต่ว่า ถ้าโดนฆ่าเราก็จะตายทันทีนะครับ รอดนะครับ รอบนี้อุ้ยรอดเลยอ่ะโอ้โหใช้450กับ40เพชรโอเคไม่เอาครับเอาไปขาย โอเค ได้44บาทไม่รู้ได้เท่าไหร่แหละแต่ว่าตอนนี้มีอยู่44บาทเองนะ โอเคครับต้องรอรอบต่อไปเนาะ ก็ถือว่า ก็สำหรับผมก็เกมนี้ผมก็ยังกะผมสุดแอบนะครับ คือถ้าของจริงอะมันต้องไปแบบ เผชิญหน้าคนอื่นเลย ต้องไปเดินเลยแล้วก็ต้องจูบเก่งด้วยมันเป็นเกมหนีฆาตกร ตัวนี้ตัวฆาตกรผมก็เป็นไอตัวนี้ตัวอะไรละมันจะเป็นตัวอยู่ในหนังเรื่องไหนอะผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ เอามันไม่มี map ให้โหวตเหรอ เออ มันมีเลเวลด้วยนะเลเวล15นะครับ เอาเวลาหมด อ๋อ น่าจะแค่เวลาหมดนะครับ นี่มีคนรอด2คนครับหนึ่งในนั้นมีผม โอ้ สุดยอดนะครับ อ่ะ มันไม่ขึ้นฆาตกรให้เห็นช่างมันครับ โอเค เกมนี้ก็จะมีโค้ดให้ใส่ด้วยนะครับ แต่ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะ ไปดู YouTube ได้ ผมไม่รู้โค้ดนะครับ อะไรอ่ะ มีคนจะแชร์กับผมเหรอไม่เอาครับ เกมนี้มันทำอะไรโอ้บั๊กอีกแล้วเมื่อกี้ เออ แล้วก็มันกินมันคลานได้ เอ้ย คนนี้มันจะแชร์กับผมอะไรเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ คนนี้เหรอ อ๋อเขาเลเวล1นะ เพราะเห็นเลเวลผมเยอะ ก็เลยนั้นที่จริงเลเวล15ถือว่ายังน้อยอะผมว่ามันมีเลเวลสูงกว่านั้นนะ ที่ผมเคยเห็นมากสุด40นะหรืออาจจะมีกว่านั้นอะ30 40อะที่ผมเคยเห็น เออหมดอะไรดี map อะไร อันนี้ไม่ขึ้นเฮ้ย nice school เฮ้ยน่าสนนะโรงเรียนตัวนี้เป็น skate zone นะครับ น่าสนใจนะครับ นั่นออกสเก็ตอ้าวยังไม่ทันเลือกเลย อ๋อ map เป็น skate zone นะพีคนโหวตเยอะกว่า คลานได้นะเกมนี้ แต่ผมไม่ค่อยใช้นะ มันเดินช้า แถมอย่างคลานนะ มันก็ไม่ได้ลดเสียงเดินด้วยซ้ำนะครับ อ้าวใครอ่ะ อ๋อคนนี้นะ เป็นใครอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นฆาตกรนี่มาบัง โอ้เป็นคุณหมอ หมอโรคจิตนะครับ หมอบ้านะครับ เฮ้ยไปเก็บ ได้มาเท่าไหร่ บวก1สุดยอดเลยอะไรเนี่ย บวกแค่1มันยังน้อย มันน้อยมากเลยนะ มันบวก1จะบวกทำไมไม่ต้องเอาก็ได้นะ วิฆาตกรเอ้ยผมจำได้แบบนี้ฆาตกรจะเกิดบริเวณแบบในห้องนี้อะครับ อุ้ยเราต้องแอบแล้ว ผมจำได้มันจะเกิดในแมปมันจะอยู่เกิดในโซนนี้แหละ ไม่ใช่โซนที่ผมกำลังแอบอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ห้องนี้แหละ ผมจำได้ โอ้โห ตายเป็นคนแรก โอ้โห น่าจะโหดมากๆครับ เป็นหมอนะ เฮ้ย รู้สึกว่าเขาอาจจะไปแล้วก็ได้มั้ง โอ้โห ไปแล้วก็บ้าแล้วนะ เสียงมาหรือ มันหมอเขาจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย ไอหมอ <laughs> ฆาตกรหมอนะครับ มีคนเขียนอะไรแชทอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย อู้แดงๆไปเมื่อกี้ โอเค น่าจะไปแล้ว อุ้ย เห็นชื่อ ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกร อุ้ย เสียงใกล้มาก ขอแอบก่อน แต่ถ้าเสียงเริ่มเงียบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบบออกไปเก็บของเลยนะ สไตล์ของผมเวลาเล่นเกมนี้เนาะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อุ้ย หวัดดีเพื่อน โอ้โห กระตุกมากเลย อู้ บั๊กอีกแล้ว บั๊กอะไรอีกแล้ว ถ้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ หาของในห้องนี้ก่อนครับ ทำไมมันรู้สึกเหมือนจะเป็นออบบี้เลย โอ้โห บั๊กอีกแล้ว ถ้าฆาตกรมาผมจบเลยนะ ถ้าฆาตกรมาเราก็จุกอะเนาะ เฮ้ยนี่ประตูทางออกนี่อยู่ใกล้ๆเอง นะครับเก็บของก่อนนะครับ ในห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ รีบไปช่วยเพื่อนไหมแต่ผมไม่ค่อยอยากไปช่วยนะเราห่วงตัวเองก่อนนะครับ โอ้โห ห้อง กว้างๆนี้ผมไม่กล้าออกไปเลย คือแบบ ไม่เห็นอะไรเลยอยู่ในห้องนี้น่าจะปลอดภัยสุดอีกแล้วอีก2 นาที เหลือเราไปแอบใกล้ๆประตูแบบพอประตูเปิดแล้วก็แบบวิ่งไปเลยแต่ว่าเราต้องแอบด้วย มานะอุ้ยใครอ่ะอ๋อเพื่อนนะครับตกใจโอ้ยแหลกอีกแล้วขอโทษด้วยครับไอ้การแหลกโอ้โหแหลกหยุดไม่หยุดแล้วครับ เฮ้ยมีห้อง โอ้โหแหลกอะไรอีกกันเนี่ย โอ้โหเสียงใกล้มากเก็บอันนี้ก่อนเอาสัก5 ชิ้นพอแล้วก็ไม่เอาอะไรมากแล้วครับ เล่นอย่างเดียวครับเกมนี้ไม่ค่อยซื้ออะไร ผมนะครับ เราไปอยู่ใกล้ๆประตูดีกว่าเนี่ยเหลือแค่2 นาทีเนาะงั้นเราไปแอบดีกว่าเราแอบตรงนี้ เอามีเพื่อนอยู่ เราอยู่อันนี้แล้วกันนะ เฮ้ยเพื่อนอย่ามาดิเฮ้ย โอเค นายไม่เนียนเลยนะ คุณผู้หญิงคนนี้ไม่เนียนเลยอะ เนาะไม่เนียนเลยโอ้โหเพื่อนมีคนตายไป2 คนแล้วนะโอ้โหเฮ้ยทำไมฝาแฝดกันเรื่อยคือแบบหน้าเหมือนกันมากและชูมัน เปิดอยู่ได้เนี่ย มีใครแอบไหมตรงนี้แล้วขอแอบด้วยนะเพื่อน ขอแอบด้วยไม่เป็นไรเนาะ คือไอคนนั้นอ่ะมันแบบยืนนั้นโอ้โหยืนมันจะกอดจะจูบกันแล้ว มันไม่เป็นไรอะเนาะ โอเค เลยแค่1 นาที โอเคครับตอนนี้ประตูเปิดแล้วโอ้ yes yes นะออกประตูคนแรกๆเลย ถ้าเป็นชีวิตจริงนะของแต่ละอย่างนี้ขายได้ทีละ ไม่กี่บาทนี่แบบเมื่อกี้3 บาท2 บาทนี่โอ้โห อาชีพว่าคนขายของเก่าหน้าบ้านแบบไม่มีใครเป็นเลยโหคนออกเยอะมากฆาตกรคนนี้น่าจะไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็ถือว่าได้พอใช้ได้ฆ่าไป4 คนนะครับดีกว่าแบบไม่ฆ่าเลยนะ ผมขออัดอีกสักรอบแล้วกันเนาะถ้าไม่ได้เป็นฆาตกรก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอเป็นฆาตกรสักรอบก็ได้เนาะอยากรู้เป็นยังไงที่จริงผมเคยเป็นแล้วแหละ โอเคเหลือแค่รอนะครับ โอเคครับตอนนี้ใกล้จะแมปกำลังจะ โหแล้วกำลังเฮ้ยทำไมลิ้นพันเนี่ย เอาอันไหนดีแมปมันมาแล้วนะครับจะโหวตอันไหน Scare Zone ผมไม่ค่อยชอบ map นี้เลยเรื่อง scary ที่คนนี้โหวตอันนี้ map นี้เยอะ ก็เอา map นี้ก็ได้อ่ะยังไม่ทันโหวตอีกแล้ว วิวอะไรโออาไม่ทัน ใครเป็นโอ้โหน่าจะไม่ใช่ผมแหละ ไม่ได้เป็นแน่นอนโอ้โหไม่ได้เป็นนะครับ3รอบนี้ โอ้เป็นอะไรเนี่ย สาวหนูน้อยหมวกแดงด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับโหดาบก็สีแดงนะแบบเดียมีขีดแดงๆโอ้ วิเกิดมาก็ ใกล้กับอะไรนะของเลยสิ่งเอาไปขายได้นะ เจอ item มานั่น วิเจออีกแล้วเอา อะไรเนี่ย bug ไม่ได้ bug หรอกแต่ว่าผมกระโดดไม่เป็นเอง <laughs> อู้มาถึงได้ยินเสียงควันเลยอ่ะโหน่าจะโหดนะครับ ฆาตกรคนนี้ หนูน้อยหมวกแดง <laughs> มันเหมือนจริงอะ โอ้แมปดูกว้างมากเลยมันเหมือนอยู่ในป่านะครับ กล่องสมบัติเก็บ อีกตั้ง4 นาทีนะครับอุ้ยเจอโคมไฟแตกมันจะเอาไปขายได้เหรอโคมไฟแตกเนี่ย มันจะเอาไปขายได้แหละ อุ้ยเงียบมากเลยหลอนจัง แล้วก็หวังว่าเสียงเพลงสมมติเวลาตอนที่เจอแบบแบบฆาตกรอยู่ใกล้ๆหรือเจอฆาตกรนะถ้ามันติดลิขสิทธิ์นี่ไม่เอาเลยนะอย่าเลยน่าจะไม่ติดนะว่ามันเป็นน่าจะไม่ติดแหละผมว่า แต่ถ้ามันมีโอกาสติดก็อย่าติดแล้วกัน อุ้ยฆาตกรอยู่ตรงนั้นโอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โห บวกแหลกด้วยนะครับ ว่ารอบนี้ผมตายแน่เลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยเพื่อนก็ตายหรือมันเป็นกรรมตามสนองผมคือแบบไม่ช่วยเพื่อน อุ้ยเพื่อนช่วย คุณฆาตกรน่า กำลังจะมาครับ ดวงผมยังแข็งอยู่นะครับดวงดีมากเลย ดวงแข็งมากครับไม่ตายเมื่อกี้เลือดเหลือครึ่งหลอดนะ รู้ป่ะ ไม่ได้ สังเกตนะครับ ไอ้เหี้ยประตูทางออกอยู่ไหนอะ คือที่จริงประตูทางออกอาจจะอยู่แบบด้านหน้านะครับแล้วผมอาจจะอยู่แบบพวกด้านหลังนะครับโซนด้านหลัง กับเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะกรรมตามสนองครับก็คือแบบ ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะครับเล่นเกมนี้ไม่ค่อยช่วยเพื่อนนะดู แบบป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะช่วยตัวเองก่อน อุ้ย map มันกว้างจริงนะ map นี้ ไม่ค่อยชอบเลย map กว้างๆ แล้วประตูทางออกมันอยู่ไหนมันยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ไกลเกินไปแล้ว แล้วก็ยัง lag เหมือนเดิมครับ เราต้องขอโทษรอบที่ล้านนะครับ อุ้ยติดต้นไม้ ถ้าสังเกตนะครับ คือตัวเราเวลาโดนฟันแต่ละรอบนะมันจะแบบมีทำท่าด้วยเหมือนแบบ ไม่เห็นไหมแบบเจ็บแขนนะครับ เออ คือนี่ถ้าเราเก็บเต็มแล้วมันก็จะบอก your backpack is full นะครับ backpack นะดอลลาร์ backpack map มันกว้างเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนทันไหมไม่น่าจะทันมั้งโอ้เพื่อนตายตรงนั้นแสดงว่าฆาตกรอยู่แถวนั้นดิ เราต้องแอบนะครับ แอบ หูเพื่อนจะตายแล้วแต่เราน่าจะไปช่วยไม่ได้นะครับ แล้วประตูทางออกอยู่ไหนอะคือถึงแม้เราจะรอดแต่ โอ้ my god โอ้ โอ้ เรียบร้อยหนูน้อยหมด ประตูมันจะอีกแค่1 นาทีเอง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน help me หุยรอบนี้ โอ้โห ขาแบบ เฮ้ย โอ้ รอบนี้ตายครับ โอ้ นี่เดี๋ยวรอบสุด ถ้าโดนฟันรอบที่สามมันไอ้รอบที่สองรู้สึกเหมือนมัน ขามันกระเพกกระเพกไงไม่รู้เออไม่รอดนะครับคลิปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครได้ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Looking at the table, all I see is weed and wine. Baby, you live in the life, but baby, you ain't living right. Cocaine and drinking with your friends.